การออกกำลังกายด้วยการเดินเป็นประจำทุกวันนั้นจะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรง ช่วยในการลดน้ำหนัก และช่วยคงสุขภาพที่ดีไว้นานๆค่ะ นอกจากประโยชน์ที่ว่ามาแล้วนะคะ เรายังพบได้ว่าการเดินออกกำลังกายทุกวัน ยังมีผลดีต่อระบบสมองและอารมณ์ โดยคุณหมอโทชิโนริคาโตะศัลยแพทย์ระบบประสาทชาวญี่ปุ่นได้ศึกษาภาพถ่ายสมองของผู้ป่วยกว่าหมื่นคนแล้วพบว่าการเดินออกกำลังกายสามารถฟื้นฟูสมองโดยรวมได้ การเดินออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยบรรเทาอาการและภาวะดังต่อไปนี้ หงุดหงิด ขาดแรงบันดาลใจในการทำงาน สมาธิสั้น ขี้ลืม ติดเกม หรือ YouTube เหนื่อยล้า อ่อนเพลียตลอดเวลา นอนไม่หลับ และมีปัญหาโรคหัวใจเป็นต้นการเดินออกกำลังกายจะช่วยทำให้สมองตื่นตัว โดยสมองและร่างกายทำงานเชื่อมโยงกันค่ะ การเดินในตอนเช้าก่อนเวลาทำงานจะทำให้สมองตื่นตัว เนื่องจากการเคลื่อนไหวของร่างกายส่งผลทำให้มีสมาธิในการทำงาน ไม่เหนื่อยง่าย และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ดีคนจำนวนมากคิดว่าเมื่อร่างกายเหนื่อยล้า จะส่งผลทำให้สมองเหนื่อยล้า และการออกกำลังกายโดยการเดินในตอนเช้า จะทำให้เหนื่อยง่าย และง่วงนอนในระหว่างวัน ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะแต่ในทางตรงกันข้าม การทำงานในทันทีทันใดหลังจากตื่นนอนในตอนเช้า โดยที่สมองของเรายังไม่ตื่นตัวดี กลับทำให้รู้สึกเหนื่อยและเครียดได้ง่ายมากกว่าค่ะ การเดินออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันจะปรับสมดุลการทรงตัวของร่างกาย ทั้งซีกซ้ายและซีกขวา ซึ่งนอกจากจะช่วยบรรเทาอาการหงุดหงิดเหนื่อยง่าย และโรคทางระบบสมองได้ดีขึ้นแล้ว ก็ยังช่วยบรรเทาอาการปวดและชาตามร่างกายให้ดีขึ้นด้วยได้ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังหรือเกี่ยวกับโรคกระดูกก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนการออกกำลังกายด้วยการเดินค่ะ ถึงแม้ว่าการเดินจะไม่ได้เผาผลาญพลังงานได้มากนักเมื่อเทียบกันกับการออกกำลังกายประเภทอื่นๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเดินให้ได้อย่างน้อย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวัน หรือเดินประมาณ สามสิบ นาที และสะสมให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ จะช่วยเรื่องความดันโลหิต ถ้าหากเดินอย่างสม่ำเสมอและมากพอในแต่ละสัปดาห์ ร่างกายของคุณก็จะแข็งแรงขึ้นแน่นอนการเดินแบ่งเป็นเดินช้า มีลักษณะคล้ายกับการเดินเล่น เดินจงกรม หรือเดินซื้อของ เดินเร็ว อันนี้เป็นการเดินเร็วติดต่อกันนานกว่า สิบ นาทีต่อครั้ง รวมกัน สามสิบ นาทีต่อวัน อย่างน้อย ห้า วันต่อสัปดาห์ เดินแข่ง คือการเดินเร็วจนกระทั่งพูดไม่เป็นคำ คุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะหายใจไม่ทัน ข้อดีของการเดินเริ่มต้นง่ายและประหยัดค่ะ เพียงแค่มีรองเท้ากีฬาที่ใส่สบายและเหมาะสมกับเท้าของคุณก็สามารถเริ่มได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายราคาแพง ทั้งยังไม่ต้องหาเวลาหรือสถานที่เฉพาะเพื่อเดิน เพียงแค่ปรับให้การเดินอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ ยกตัวอย่างเช่น เวลาออกไปข้างนอกก็เลือกวิธีเดินแทนการขับรถ หรือขึ้นรถโดยสารแทนค่ะ มีแรงกระแทกต่ำ เหมาะสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายแบบ save เข่า ลดแรงกระแทกระหว่างการออกกำลังกาย เนื่องจากมีน้ำหนักตัวมากเกินไป หรือเข่าเริ่มไม่ดี สลายไขมันในร่างกายได้เร็ว ไขมันในร่างกายไม่ได้เริ่มเผาผลาญตั้งแต่เริ่มการออกกำลังกายนะคะ แต่เราต้องออกกำลังกายไปสักระยะหนึ่งถึงจะเริ่มเผาผลาญไขมัน การเดินในความเร็วที่พอเหมาะเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ นาที จะทำให้ร่างกายไม่เหนื่อยและส่งผลดีต่อการสลายไขมันในร่างกายค่ะ ช่วยลดความเครียด การเดินจะช่วยทำให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินมากขึ้น ซึ่งสารดังกล่าวมีผลทำให้คุณอารมณ์ดี จิตใจแจ่มใส นอกจากนี้การเดินก็ยังจัดว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากในการขจัดความเครียด ถึงขั้นสามารถรักษาอาการซึมเศร้าได้เลย ลักษณะการเดินที่ถูกวิธีมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สายตาต้องมองตรงไปข้างหน้าขณะเดิน ศีรษะและลำตัวตั้งตรง ไหล่ทั้งสองข้างอยู่ในระดับตรง สอง แกว่งแขนซ้ายขวาสลับหน้าหลังขนานกับลำตัว แล้วมือทั้งสองข้างก็ต้องกำแบบหลวมๆ มือที่แกว่งสูงระดับอกในลักษณะที่ผ่อนคลาย งอศอกเล็กน้อย ทำมุมประมาณ เก้าสิบ องศา ระหว่างแขนท่อนบนกับแขนท่อนล่าง สาม จังหวะก้าวเท้าควรสม่ำเสมอและมีความต่อเนื่อง ไม่ใช่เดินเดินหยุดหยุด อย่างน้อยก็ควรต้องเดินต่อเนื่องเป็นระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่ถ้าเกิดเพิ่งเริ่มต้นก็อาจจะเริ่มที่ ห้า นาที แล้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ สี่ เวลาเดินให้ส้นเท้าแตะพื้นก่อนแล้วถ่ายน้ำหนักตัวไปที่ฝ่าเท้าที่สำคัญควรวางเท้าลงกับพื้นแบบตรงๆ ไม่วางเท้าให้ไขว้กันไปมาจนเกินไป ห้า ไม่ควรจะก้าวเท้ายาวเกินไปค่ะ เพราะอาจทำให้เกิดความเมื่อยล้าที่กล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกมากกว่าปกติ หก ถ้าเกิดต้องเดินขึ้นเนินเขา ควรเดินช้าลงและเอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย เมื่อเดินลงเนินก็ต้องพยายามควบคุมความเร็ว ก้าวสั้นๆ และวางเท้าให้เบาสำหรับคนที่จะออกกำลังกายแต่ในวันธรรมดาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีเวลาทั้งติดเรียนหรือติดงาน การออกกำลังกายเพียงแค่เสาร์อาทิตย์ก็สามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายอย่างถูกวิธีค่ะ มีงานวิจัยที่เขาตีพิมพ์กันในวารสาร American Medical Association พบว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายในวันจันทร์ถึงวันศุกร์และออกกำลังกายเพียงแค่เสาร์อาทิตย์ ถ้าเกิดได้ออกกำลังกาย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ด้วยวิธีออกกำลังกายแบบหนักปานกลาง หรือ เจ็ดสิบห้า นาทีสำหรับออกกำลังกายแบบหนัก ก็สามารถส่งผลดีต่อสุขภาพใกล้เคียงกันกับการออกกำลังกายตลอดทั้งสัปดาห์เช่นกันการออกกำลังกายแบบหนักปานกลางจะให้ระดับความเหนื่อยในแบบที่ยังสามารถทำไปคุยไปได้ แต่ไม่สามารถร้องเพลงได้ เช่นเดินเร็วด้วยความเร็ว สี่ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ หกจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำงานบ้านที่ใช้แรงเยอะ เช่นล้างหน้าต่าง ดูดฝุ่น ถูพื้น และอื่นๆ ตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้า ปั่นจักรยานด้วยความเร็ว สิบถึงสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สิบห หกถึงสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบดมินตันในลักษณะเล่นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ใช่ฝึกซ้อมเพื่อแข่งขันจริงจัง เทนนิสทีม สอง คน เต้นรำแบบบอลลูม แอโรบิกในน้ำ ส่วนการออกกำลังกายแบบหนักก็จะให้ระดับความเหนื่อยในแบบที่ไม่สามารถพูดเป็นประโยคยาวๆได้ เนื่องจากต้องหยุดพูดเพื่อหายใจ เช่น เต้นแอโรบิก ปั่นจักรยานด้วยความเร็วที่มากกว่า สิบถึงสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สิบหกถึงสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป วิ่งจ็อกกิ้งด้วยความเร็วมากกว่า หก ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ เก้าจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระโดดเชือก ทำสวน เช่นการขุดหลุมปลูกหญ้า ปีนเขา ศิลปะป้องกันตัว เช่น คาราเต้ ยูโด กีฬาที่ต้องวิ่ง เช่น ฟุตบอล ฮอกกี้ บาสเกตบอล ว่ายน้ำเร็วๆ เทนนิสแบบเล่นเดี่ยว นี่เป็นหลากหลายวิธีในการออกกำลังกายที่คุณสามารถเลือกได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองดูกันค่ะว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับคุณ แล้วเริ่มต้นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เนื่องจากสุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ